แม่นลำเกินมาหันคือมวนแท้ตะกี้เป็นพระเอกเก่าติ
ตะกี้เป็นพระเอกเก่าตะกี้ซื้อตะกี้ซื้อพระเอก อาจารย์ อาจารย์สงัดเพิ่นตั้งให้ ไก่โต่งเมืองนาดูนคนนี้
พระเอกไก่โต่งเมืองหน้าดู
ซุมื้อนี้เป็นไก่แจ้
เดี๋ยวนี้แขนน่วมแล้ว
แขนน่วมไปแล้ว
แขนน่วม ก็เลยพลิกผันเจ้าของมาเป็น
ฟังนางจ่าชายมาเคนเสลำพัน มากันทาง
เซียนก๋วยเตี๋ยว
เสียนก๋วยเตี๋ยวติ
แม่แม่ขอก่อนเปิดตัว
ลานางเอ๋ยชายรู้ดีผิดสัญญาเรื่องเงินตาใช้บ่ปลอมยอมให้นายสา
แม่ลูกขอก่อนเปิดตัวจะก่อนแม่
เรียกว่าก่อนเปิดตัวยังว่าได้กิน
ก่อนเปิดตัวนี่จะก้องสีมวนครับ ประกาศสักดาเนี่ย
มันเอียงว่าก่อนนั้นฉันลืมแล้วดิ สุขสมัยเมื่อเที่ยงขอเฮียง ให้เลี้ยงทาน
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็อยู่มาฟังล่ำอยู่เนาะ
ฉันน้องพี่จงสำนานเสียงกังวานมาแววมาแล้วผู้นางรอ แฟนฝรั่งอยากพอเริ่มก่อว่าท่านสารก่อยสายท่านรักก่อยน้ำไปเรื่อย ผู้ฟังเอ้ยอะไรบ่มีเพื่อชายไปเอาเคียงสูงมาแต่ไหน
จะเอาใส่กันไหมล่ะ
จะเอาใส่กันเอาแม่ต่อ
ฉันจำว่าได้แล้ว
ได้เยอะหันกำลังมันเอาขึ้นต้นไม้เด้อเอาดีๆแม่เอาดีๆพ่อเป็นวิทยาทานให้ลูกให้หลาน ถ้าตายไปก็จะได้เปิด
หมอลำเก่านี่เพิ่นล่ำแบบล่ำแบบอันนี้
เขาล่ำแบบ
เนาะ
ล่ำเขาสิ
ยังได้เป็นหมอลำ
เขาสิยำไปยำไปยำไปเขาจะไปมวนหางคำเถอะคำสุดท้ายเท่านั้นเขาบ่ได้มา
เขาบ่ได้มาลากมา
เยื เขาบ่ได้มาลากอะไรเนี่ยอันนี้สมัยตะกี้เลยเนี่ยก็สมัยสมัยเนี่ยก็ตามถนัดไปถนัดมัน คือดอก
มีผู้จัดการ
เอาแม่เอาไม้เด้อ เอาก่อนเปิดตัว ประกาศสักดา
เอามาให้ลูกลูกบ้างกันนะครับ
พระเอกตรงนี้
คัน
ไก่ไก่โต้ง
คันทำนองสุริยนต์ก็สิไปอีกอย่างหนึ่งเลย ตะกี้ลำในนิทานมามาอ้าง ฟุ้งคนซาว่ามันหนักบัดเดียวเห็นคักดังคำคนว่าเอา
เอออันนี้มวนอันนี้มวน
กินแล้วโมตนากลุ่มเข้ามาสุมบ่ฮู้เมือง จังมันเกินความเสือข้าวความขืนน้องอ้อมจะนอนแย่ดอกเพงอาย สุพรรษาผู้คอละอาย เป็นตานายมาลงโจพวกคนพานก็นำพบข้าวดังมายิ่งเป่า ตำรวจเขากำลังหาทางไก่ถนอมใจเศร้าอุ่นข้าวความขืนน้องนุ่นผัดมาซ้ำนำทวี โอ้ยฉันจะไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเอา
แม่แม่แม่
ม่วนอีหลีม่วนบักคัก
ก่อนเปิดตัวอีกแบบว่าขอแบบดีๆอาจจะไปแกะ
ฉันจำบ่ได้ความเปิดตัวฉันจำบ่ได้อีหลีเด้อ
อาจจะไปแกะ
เอาอันนั้นมาเดี๋ยวให้ฉันคืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันได้คืนได้ดีๆฉัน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 ค่อยมาอ่านเอา
อัน อันว่าหันเพิ่นอันอันว่าเอาว่าหันเอิ้นว่าหยังก่อน
ทำนองหนูยุงทอง
นกยูงทอง
อ่าทำนองของสุริยนต์สนธยา
แม่ผู้ใดสอนแม่นี่ทำนองนี้
สุริยนต์โดยตรง
ตะกี้ไปแม่ก็ไปอยู่น้ำเพิ่นบ่
คือสื่อก่อนล่ำนะเปิดมันก็มาสอนให้เลย
อ๋อ
ขนาดไหนมันสื่อ
เอา
สื่อก่อนล่ำน้ำพอยนนี่พอยนมันก็มาสอนหอดบ้านพักเลย
ฮอดทำนองฮอดเนื้อฮอดหยังแม่นบ่ครับ
ใช่สุริยนต์นี่สอนนี่สอนแม่แท้เริ่มจากการยางเจ้ายางได้สี่เก้าเจ้าต้องหยุดห้ามเกินสี่เก้าลักษณะไม่มือเจ้าสิอยู่จังใดเจ้าสิอยู่ไหนเราสิสอนทุกกระบวนนิ้วไปเลยสุริยนต์สนธยาเดี๋ยว
ทำนองที่แม่อันทองที่แรกทำนองหยัง
อ่าทำนองที่แรกเนี่ยมันสิเป็นทำนองเวียงเวียงทั้งพุ่นเลยจุอันผู้เวียงขอนแก่นเอียงไปพุ่น
แต่ว่าล่ำคือจังอันคือจังระเบียบ
คือจะพวกสองหนึ่งสามตะเกียบสมัยสินสังทองสองหนึ่งสามโมเนี่ยนี่นะหนึ่งครับ
พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ให้พระเอกไก่โต้งเพิ่นกินข้าวก่อน
ครับเดี๋ยว
แมน
นะครับ
ให้เราไปท่องก่อนลำมาใหม่
ให้เราให้ ให้อีพ่อเพิ่น
ท่องก่อนที่เราจำได้แล้วก่อนก่อนที่เราอั่นเล่นแต่กี้เนาะ
เดี๋ยวมือสันมันดีแล้วสิ ล่ำแม่ ก่อนเปิดตัวเล่นเลยให้ฟัง
เดี๋ยวเราสิมา
ให้อีพ่อเพิ่
อั่นรำให้ฟังครับ
จำบ่ได้
นกินข้าวกินน้ำก่อนเพิ่นไปทวนกลอง
เสียงดีดีเดะ มากมาก
เสียงดีครับ
แสดงว่าเราแน่นเราแน่นคักเดะนี่
เฮามาอยู่ เฮามาอยู่จนสิปิดวงแล้วเฮาเพิ่งได้ยิน
แม่นแสดงว่าเราแน่นอยู่แต่ว่าเราบ่ค่อยอั่น
อีหลี เพิ่งเพิ่ง
ได้ยิน
เราบ่ค่อย
ได้ยินแบบ
อยู่ได้ยิน
ปล่อยของ
ได้ยินแบบ
ได้ยินตีกิน
จังจังคักคักมื้อนี้ที่แม่แม่โต้งรำ
ตะกี้แต่เป็น แต่ แต่เป็นบ้าวแว้งเนี่ยเสียงคือเสียงมันกำลังแตกกันมา
ว่าเป็นจั่งใด
หายลำนี่
โอ้ยขัดสมัยตะกี้
เลาหลายความสามารถครับ
ผู้สาวกลุ่มหมดเลยเนาะ
ออกไปเนี่ยต้อง
คนคนนี้คือแบบว่า
พระเอกสมัยตะกี้ออกไปจะไปยืนฟ้อนนี่ก็ยังสมือนี่มันบ่มีเลยออกไปเนี่ยต้องเล่นหูเล่นตาเลยว่าเด้อ
หลากหลายความสามารถอีหลี
ตะกี้เนาะคือว่าล่ะคันแต่ก่อนคัน
เขาต้องเอาศีลแม่ต้อง ต้องเล่นหูเล่นตา
คันบ่ฮอดอีหลีก็บ่ได้เป็นหมอลำแม่นบ่ครับบ่ฮอดอีหลีก็บ่ได้ลำ
ซุมื้อนี้เนี่ย ซุมื้อนี้เขาออกไปเขาก็ล่ำมันซื้อยอดเนี่ยแต่ว่าซุมื้อนี้ต้องเอาศีลว่า
แต่กี้ก็ คันบ่สุดอีหลีก็คือบ่ได้เป็นหมอลำดอก
ล่ำจบเต้ยจบไม่เป็นสิยางเขาเดี๋ยวต้องฟ้อนเชิดดนตรีฟ้อนเขาอยู่เป็นหน้าที่
คือแม่โต้ง <laughs>
ค่อยเข้าได้
ขอบคุณแม่โต้งนะคร
พ่อไปทวนมาเด้อัไปทวนก่อนมาเด้อ
บ ขอบคุณแม่โต้งครับขอบคุณแม่โต้งครับ
เดี๋ยวจะไปช่วง
ขอบคุณพ่อโต้งนะครับ ขอบคุณแม่โต้งนะครับ
ความรู้เดะนี่
ตรงตลาดกล้วย
แม่
ความรู้บักคักเลย
หรือว่ามื้อนี้หัวหน้ามื้อมื้อวานนี่มื้ออันหัวหน้าเปลี่ยนฉายาให้เด้อิหยังเกาะยายโต้งหยังเกาะยายโต้งปราสาทแตก
ขอบคุณพ่อโต้งขอบคุณแม่โต้ง สุดยอดเลย
จะมาเปลี่ยนแปลงสั่น
มาอยู่ไกลแท้
เอาเพิ่นคือว่าปราสาทแตก
จัก
เรียนดีจังสิบ่เรียนดีอยากหัว
บ่ผีหนีเบิดหั่นแหม
<laughs> แต่กี้โต้งตลาดก็จะเป็นแม่โต้งประสาทแตกบ่
เดี๋ยวให้แม่โต้งเฮากินข้าว